สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนของกวางชาแนลนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ กวางมาโชว์พามาชมนะคะ พี่ๆค่ะ บอนสีนอกตู้นะคะ ทั้งบอน rare item แล้วก็บอนเก่าบอนโบราณนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ามาเยี่ยมสวนแม่ฮักนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นแรกกันเลยนะคะสีนอกตู้นะคะสวนแม่ฮักกวางเองนะคะ
กับบอน
แม่พลอยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราไปพบกับต้นแรกกันเลยนะคะ ว่าเป็นต้นไหนนะคะ
พบกันต้นแรกกันเลยนะคะพี่พี่ขาชายชลนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ จะเป็นอ่าค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ ของแม่พลอยมีปลายทางด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะ ชายชลนะคะ ห้าสิบบาทใช่ไหมคะแม่ห้าสิบบาทนะคะพี่พี่ขาต้นแรกนะคะ
จ้าห้าสิบบาท
มานะคะ
อันนี้ก็จะเป็นชายชลนะคะ พี่พี่ขาเป็นบอนสีนอกตู้นะคะ อันนี้ก็ราคาห้าสิบบาทนะคะ กระถางสีนะคะ
ไม้แยกหน่อนะ
อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ แม่พลอยบอกนะคะ ต้นต่อมาเลยค่ะ ก็จะเป็นอ่า กระถางสี่เหมือนกันนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆขานี่นะคะ
นี่ก็แยกหน่อ
อันนี้ก็เป็นแยกหน่อนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ อีกต้นหนึ่งนะคะ พี่ๆขาพี่ๆสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักไลน์เดี๋ยวกวางขึ้นอ่าไลน์แม่พลอยให้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ สำหรับต้นใหญ่นะคะ จะเป็นกระถางใหญ่ๆฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้นะคะแม่พลอยบอกว่าราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยบาทต้นที่สองนะคะพี่ๆขา นี่นะคะ ฟอร์มโตๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่มยี่สิบบาทนะคะ ต้นนี้ก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ สีแดงสวยมากๆเลยนะคะ ชายชลนะคะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นนี้นะคะก็ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปนะคะเป็นศิราหน้าแดงนะคะ
มากันเลย
พี่ๆขาฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะ แม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาแบบนี้เลยนะคะ ต้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆขาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ศิราหน้าแดงนะคะ พี่ๆขาต้นต่อมานะคะ ก็จะเป็นอ่ามีพยามนด้วยนะคะพยามนแบบนี้นะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ มีหลายกระถางเลยนะคะ พี่ๆสามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่แม่พลอยนะคะ พยามนนะคะห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆขา แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขานี่ต้นที่สองนะคะ ห้าสิบบาทนะคะพยามนนะคะ ต้นที่สามนะคะ พี่ๆขาแบบนี้เลยนะคะพยามนนะคะห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สี่นะคะ พี่ๆขาแบบนี้นะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะพยามนนะคะนะคะ
มิ่งมงคล
ฟอร์มโตนะคะ พี่ๆขาแม่พลอยบอกว่าราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็จะมีมิ่งมงคลหนึ่งต้นนะคะ
ตอนนี้นะคะก็
แล้วก็ลูกไม้อ๋อมิ่งมงคลสองต้นนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ลูกไม้อ่าลายไทยต้นหนึ่งนะคะ กระถางนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะสีกาญจนานะคะแม่พลอยให้ราคาห้าสิบบาทนะคะต้นนี้นะคะ
นี่นะคะเป็นสี
ต้นละห้าสิบบาทนะคะต้นต่อมานะคะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมาจะเป็นศิราหุ้มทองนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆสามารถแคปหน้าจอแล้วก็ทักหาไลน์แม่พลอยได้เลยนะคะต้นต่อมาจะเป็นมนต์สวรรค์นะคะพี่ๆขาฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีอ่า ศิราหุ้มทองอีกต้นหนึ่งนะคะต้นนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีนารีบุรพาด้วยนะคะนารีบุรพาต้นนี้แม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีต้นนี้ชื่ออะไรนะคะปราสาททองนะคะ
ปราสาททอง ห้าสิบบาท
ปราสาท ปราสาททองแม่พลอยบอกว่าห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาเป็นอ่าไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะนี้ต้นนี้อะไรนะคะแม่พลอยคะ
เอกราช
เอกราชนะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีพันดาวด้วยนะคะ
พันดาวนอกตู้
พันดาวอ่าพันดาวนอกตู้นะคะฟอร์มแบบนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท มีเยอะนะ มีเยอะ
แม่พลอยบอกว่าพันดาวมีเยอะนะคะมีหลายต้นนะคะพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักไลน์แม่พลอยได้เลยนะคะฟอร์มนี้ก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขา แล้วก็จะมีแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟอร์มโตแบบนี้นะคะแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาฟอร์มโตๆแบบนี้แม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะพันดาวนะคะ
ต้นใหญ่หนึ่งร้อย
ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นมนต์สวรรค์นะคะ มนต์สวรรค์ต้นนี้ก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะนะคะเป็นฮองเฮากับหลวงราชนะคะพี่ๆขาสวยมากๆเลยนะคะเป็นบอนนอกพี่คนไหนสนใจก็สามารถทักเข้ามาอาสอบถามแม่พลอยได้นะคะ
ต้นต่อมา ถ้าเกิดว่าพี่ตู้นะคะ
ห้าสิบบาทนะคะแม่เป็นเพชรเมืองนนท์นะคะแล้วก็มีพรหมพิมานติดมานะคะแม่พลอยบอกว่าอันนี้เป็นบอนนอกตู้นะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีหลายต้นนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้นะคะต้นนี้นะคะ
ค่ะพี่ๆขาพลอยให้นะคะ นะคะพี่
พี่ขาต้นนี้อะไรนะคะแม่พลอย
อมพระพา
อ่าหนุมานอมพระพรานะคะแม่พลอยให้ราคาห้าสิบบาทนะคะมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะพี่ๆขาถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถทักอ่าสอบถามอ่าแม่พลอยได้เลยนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะต้นต่อมานะคะจะเป็นหลวงราชเสน่หานะคะพี่ๆขาแบบนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีอ่าอันนี้เป็นอะไรนะแม่พลอยสุดรักนะคะราคาเท่าไหร่คะ
สุดรัก ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะของแม่พลอยนะคะอันนี้สุดรักนะคะ
ขายถูกๆเลย
ต้นต่อมาจะเป็นอ่าอันนี้ชื่ออะไรนะคะแม่
ธิดาแม่กอง อุ้ย
ธิดาแม่กองนะคะเป็นฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่พลอยก็ให้ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาต้นต่อมานะคะพี่ๆขาก็จะเป็นธิดาแม่กองเหมือนกันนะคะต้นนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาหกสิบบาทนะคะ
เต็มฟอร์มเลย ห้าสิบบาทค่ะ
แล้วก็จะมีอ่า จอมทัพนะคะพี่ๆขาฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะ มีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจก็ทักสอบถามแม่พลอยได้เลยนะคะ เป็นบอนสีนอกตู้นะคะ ต้นนี้จะเป็นอะไรนะคะแม่พลอย
ฮองเฮาลูก
ฮองเฮานะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ
นะคะพี่ๆคะ
ก็จะเป็นม่วงมงคลนะคะ อันนี้คือต้นแม่พันธุ์นะคะ พี่ๆขาก็จะมีต้นลูกนะคะ แบ่งปันอยู่สองต้นนะคะ ม่วงมงคลนะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะแม่พลอยว่านะคะ ต้นแรกนะคะห้าสิบบาทนะคะ ต้นที่สองนะคะพี่ๆขาห้าสิบบาทนะคะ อ่าต้นต่อมานะคะจะเป็นคุณหญิงนะคะ เป็นฟอร์มกอกอแบบนี้เลยนะคะ คุณหญิงฟอร์มกอนี้นะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาแล้วก็จะมีอ่าลูกไม้ด้วยนะคะ พี่ๆขาลูกไม้ อันนี้คือเป็นคุณแม่เขานะคะ อันนี้คือเป็นลูกนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ พี่ๆขาต้นฟอร์มกระถางนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อย
เพราะว่าน้องไซส์โตแล้วนะคะ พี่ๆขาแล้วก็จะมีเมืองเกาะเกร็ดด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นคุณแม่เขานะคะ อันนี้เป็นไม้แยกหน่อนะคะ พี่ๆขาแม่พลอยบอกว่าขอราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็จะมีอ่า ตะวันชิงภพนะคะ พี่ๆขาฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ
มีเยอะ
มีสองต้นนะคะ นี่ค่ะเอามาให้ชมนะคะเจ็ดสิบบาทนะคะ ตะวันชิงภพนะคะ แล้วก็จะมีอ่าพระนารายณ์ด้วยนะคะ พระนารายณ์นะคะ พี่ๆคนไหนตามหาพระนารายณ์นะคะ ต้นนี้ราคาห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆขาแล้วก็จะมีลูกไม้เปรอะๆฟอร์มแบบเป็นฟอร์มพุ่มๆแบบนี้นะคะ แม่พลอยขออ่าราคาอ่าเจ็ดสิบบาทนะคะ
พันดาว พันดาว
มีพันดาวนะคะ แล้วก็ลูกไม้เปรอะๆนะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ชื่ออะไรนะคะแม่พลอย
กุมภกันสองต้น
กุมภกันนะคะสองต้นนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ พี่ๆขาพี่ๆสามารถอ่าทักอ่าไลน์ที่กวางขึ้นโชว์ให้ได้เลยนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นหลวงราชเสน่หาฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะ แม่พลอยให้ราคาเท่าไหร่ดีคะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยนะคะ พี่ๆขามีสองต้นนะคะในหนึ่งกระถางนะคะหนึ่งร้อยบาทมานะคะ
ต้นต่อมานะคะ
พี่ๆขาก็จะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ ฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะ แม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระบี่นายร้อยนะคะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นที่สองนะคะนะคะพี่ๆขาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
พรเจ้าสวยก็จะเป็น
ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าอันนี้เป็นนพเก้านะคะ พี่ๆขาเลี้ยงนอกตู้นะคะ แต่ว่าน้องมีตำหนิตรงนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นใบสุดท้ายแล้วนะคะอ่านพเก้าฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะไซส์เล็กมาหน่อยนะคะ
นี่นะคะก็จะเป็นแม่พลอย
พี่ๆขานพเก้านะคะแม่พลอยบอกว่าราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้เป็นบอนนอกตู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ด่างเกยชัยนะคะอ่าไซส์โตๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นอ่าหนุมานอมพระพรานะคะไซส์โตแล้วนะคะแบบนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะพี่ๆขา ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นนารีบุรพานะคะฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะพี่ๆขาราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็จะมีอ่าต้นนี้ชื่ออะไรนะคะ
เจ้าจักรพรรดิ
เจ้าจักรพรรดิไม่ด่างนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะแม่พลอยบอกนะคะมีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะคะต้นต่อมานะคะพี่ๆขาก็จะเป็นอ่าณเมืองนนท์นะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะฟอร์มโตๆแบบนี้เลยนะคะกระถางแบบล้นๆเลยนะคะอ่ากระถางนี้แม่พลอยให้ราคาสามร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะอันนี้กระถางที่หนึ่งนะคะ
ไม่ด่างหนึ่งร้อย สองต้น
กระถางที่สองนะคะพี่ๆขาต้นโตมากเลยนะคะพี่ๆขาฟอร์มสวยมากนะคะ ต้นละสามร้อยบาทนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวเราไปพบกับบอนสีต้นต่อไปกันเลยค่ะพี่ๆขาแบบ
นนท์นะคะ
ไม้หน่อด้วยนะไม้หน่อ
นี้นะคะ อ่าเป็นไม้แยกหน่อนะคะแม่พลอยแจ้งมานะคะอ่าต้นละหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาอันนี้ต้นแรกนะคะต้นที่สองนะคะ อย่างนี้เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ต้นที่สามนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะพี่ๆขา ต้นที่สี่นะคะก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวกวางจะพาไปพบกับอ่าบอนสีโบราณต้นต่อไปกันเลยหงสุวรรณนะคะพี่พี่ขาฟอร์มกอนะคะราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะฟอร์มต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะต้นต่อมานะคะแม่พลอยอันนี้อะไร
ต้นนี้นะคะค่ะ
อิมกวนอิม
เอ่ย กวนอิมนะคะฟอร์มตัวๆแบบนี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
สองร้อยห้าสิบลูก
สองร้อยห้าสิบนะคะมีมากกว่าสี่ต้นนะคะแล้วก็หัวใหญ่มากนะคะพี่พี่ขาเป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ
โอ้เจ็ดแปดต้น
เจ็ดแปดต้นเลยนะคะแม่พลอยบอกนะคะฟอร์มนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่สุวรรณนะคะฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะคะแม่พลอยบอกว่าราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่พี่ขาต้นนี้ค่ะแม่พลอย
อันนี้หงขา
หลวงราช
รวงราชเสน่หาเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะฟอร์มโตๆนะคะมีหัวนะคะ
มีหัวเออ
หงเหินนะคะ
พี่ๆขาพี่ๆขาต้นนี้นะคะฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้แม่พลอยให้ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีมากมายเลยนะคะแม่พลอยอันนี้อะไรนะแม่พลอย
ไอ
รวยล้นฟ้าไหม
รวยล้นฟ้าจีน
รวยล้นฟ้าจีนนะคะพี่ๆขาแบบนี้แม่พลอยก็เลี้ยงไว้ชมนะคะแต่ว่าก็สวยมากๆนะคะน้องแข็งแรงมากๆเลยนะคะต้นนี้จะเป็นอะไรนะคะแม่สีสวยจังเลยค่ะ
มีแค่ ฮองเฮาฮองเฮา
ฮองเฮานะคะแบบนี้นะคะอ่าไซส์เล็กๆก็มีนะคะที่กวางขึ้นโชว์ให้นะคะหรือว่าพี่ๆอยากได้ฟอร์มโตๆแบบนี้นะคะแม่พลอยก็ให้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาฟอร์มโตๆนะคะนางพิ้วนะคะสวยมากๆเลยนะคะในกระถางนี้เป็นฟอร์มกอมีสามต้นนะคะพี่ๆค่ะแม่พลอยให้ราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้คือเป็นลูกไม้นะคะฟอร์มโตๆนะคะพี่ๆค่ะอันนี้คือลูกเขานะคะพี่ๆคนไหนสนใจลูกไม้ต้นนี้นะคะราคาห้าสิบบาทนะคะส่วนแม่พลอยนะคะมีมากกว่าหนึ่งต้นนะคะถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้ก็สอบถามแม่พลอยได้เลยนะคะพี่ๆค่ะเป็นลูกไม้ฟอร์มแบบนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาแปดสิบบาทนะคะพี่ๆค่ะต้นต่อมาก็จะเป็นลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะต้นละห้าสิบบาทนะคะ
มานะคะพี่พี่ขา มานะคะ ต่อมานะคะ
นี่เลยค่ะ ต้นต่อมานะคะก็จะเป็นลูกไม้ฟอร์มแบบใหญ่ๆแบบนี้นะคะต้นนี้นะคะแม่พลอยให้ราคาห้าสิบบาทนะคะ อ่ะ อี พี นี้ก็จะมีค่าจัดส่งเหมาๆห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาฟอร์มแบบอย่างนี้เลยนะคะอันนี้โอ้โหลูกไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะคะมีหลายหลายต้นในหนึ่งกระถางนะคะพี่ๆขาราคาห้าสิบบาทนะคะ
นี่ก็คนละหน้าเลยเนี่ย
ต้นต้นนี้ก็คนละหน้านะคะต้นนี้ก็ราคาห้าสิบบาทนะคะแม่พลอยบอกนะคะแล้วก็จะมีลูกไม้หน้าแบบนี้ด้วยนะคะ ราคาห้าสิบบาทนะคะก็เป็นลูกไม้นะคะพี่ๆขาห้าสิบบาทนะคะแล้วก็ปิดท้ายด้วยแบบสวยๆเลยนะคะลูกไม้สีสีแดงแป๊ดเลยนะคะต้นนี้ก็ราคาห้าสิบบาทนะคะสำหรับ
ต้นนี้พี่ๆค่ะ
อี พี นี้นะคะกวางก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe สวนคุณกวาง Channel ด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณอ่าสวนแม่พลอยด้วยนะคะที่ให้กวางมาถ่ายทำนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดี